สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่ผ่านช่องทาง I am in USA นะคะ วันนี้วันที่ 9 มีนาคมปี 2022 ค่ะ ข่าววันนี้นะคะจะเป็น 2 หัวข้อหลักใหญ่ก็คือเรื่องที่สหรัฐอเมริกาจะไปยังไงต่อหลังจากการคว่ำบาตรห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะคะ แล้วก็จะมีการคว่ำบาตรทองสำรองของรัสเซียเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ พร้อมกับอีกข่าวหนึ่งก็คือประกาศจากทาง CDC และผลการวิจัยโควิด -19 มาใหม่ ต่อจากข่าวเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานวันที่ 8 มีนาคม ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศตัดสินใจดำเนินการห้ามการนำเข้าน้ำมันของรัสเซียมาอย่างสหรัฐการประกาศนี้นะคะ ก็ประกาศกระทันหันไปเมื่อวานนี้ ซึ่งตามข่าวตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาคาดว่าจะลงคะแนนเสียงกันในคืนวันอังคาร เพื่อร่างกฎหมายตัวใหม่นี้นะคะ แต่ว่าพอตอนบ่ายเนี่ยที่รัฐสภาเขาก็บอกว่าไม่มีข้อความอะไรเกี่ยวกับกฎหมายออกมา มีแต่ว่าทางโฆษกสภาผู้แทนแนนซี่ เพโลซีนะคะเขาออกมาประกาศข้อตกลงในจดหมายถึงพรรคเดโมแครต โดยเขาอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยท่ามกลางการจู่โจมของรัสเซียต่อยูเครน ร่างกฎหมายฉบับใหม่นะคะ จึงเป็นการเร่งด่วนที่สภาจะพิจารณาและลงคะแนนในวันนี้ก็คือเมื่อวานนะคะ เพื่อห้ามการนำเข้าพลังงานและน้ำมันจากรัสเซีย โดยร่างกฎหมายนี้นะคะ เป็นส่วนขยายของกฎหมายที่ชื่อว่า Magnitsky Act นะคะ ที่สหรัฐเราเนี่ยใช้สำหรับให้รัฐบาลสามารถคว่ำบาตรผู้ที่มองว่าเป็นผู้กระทำความผิดด้านสิทธิมนุษยชน หรือว่าเป็นการระงับทรัพย์สินพร้อมทั้งห้ามนำเข้าสินค้าต่างๆ เข้าสู่สหรัฐอเมริกาได้ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ทางโจไบเดนเนี่ยเขาต้องออกมาประกาศนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็เจอกับแรงกดดันอย่างหนักจากทางสองฝ่ายที่สนับสนุนกันอย่างเต็มที่นะคะในการคว่ำบาตรรัสเซีย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโจไบเดนเขาก็ไม่เต็มใจเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าในการห้ามนำเข้าเนี่ยจะทำให้ราคาก๊าซของสหรัฐพุ่งสูงขึ้น และสุดท้ายก็จะตกไปที่ชาวอเมริกันต้องจ่ายแพงขึ้นนะคะในณตอนนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้โจไบเดนนะคะเขาตัดสินใจประกาศห้ามการนำเข้าเชื้อเพลิงจากรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำเตือนนะคะที่เตือนให้กับชาวอเมริกันนะคะว่าผลจากมาตรการดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องเจอกับราคาก๊าซที่สูงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตการเงินปี 2008 ค่ะ ส่วนการลงคะแนนเสียงนะคะแนนซี่ เพโลซีเขาก็บอกว่าเขาจะมีการโหวตกันในวันพุธ เลื่อนไปจากที่เธอบอกไว้ว่าวันอังคารนะคะ เพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่องรายละเอียดอื่นๆคือในรายละเอียดที่เขาคุยกันตอนแรกก็คือจะมีเรื่องของการห้ามนำเข้าน้ำมัน แล้วก็จะมีเรื่องนึงก็คือเรื่องการถอดความสัมพันธ์ทางการค้ากับรัสเซียและเบลารุสค่ะ ซึ่งหัวข้อหลังเนี่ยถูกถอดออกนะคะ แล้วก็ทำให้ริพับลิกันเขาบ่นว่าร่างกฎหมายที่เรากำลังคุยกันนี้ มีการถอดบางอย่างออกก็คือการเพิกถอนความสัมพันธ์ทางการค้ากับรัสเซียและเบลารุสออก ซึ่งทางทำเนียบขาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเกิดความลังเลนะคะ ถึงผลกระทบของนโยบายต่อชาติพันธมิตรก็เลยทำให้เป็นการถกเถียงกันอยู่นะคะ ในเรื่องของการถอดออกไป ทางสเตนนี่ฮอยเยอร์นะคะผู้นำเสียงข้างมากของสภาผู้แทนพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาก็บอกว่าเราต้องมีการพูดคุยกับพันธมิตรของเราก่อนนะคะเกี่ยวกับแนวทางเพิกถอนความสัมพันธ์ทางการค้าจึงทำให้เป็นปัญหาในการลงคะแนนเสียงกันส่วนฝั่งริพับลิกันก็บอกว่ามัวแต่ชักช้าหรือว่ามัวแต่เตะเนี่ยมันก็ไม่เคลื่อนไหวสักทีนะคะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าเราจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายแตกแยกกันซะเองซึ่งแนนซี่ เพโลซีเขาก็ออกมาย้ำว่าร่างกฎหมายตัวนี้นะคะสหรัฐเราเนี่ยพร้อมใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการในการช่วยเหลือยูเครนที่ต่อสู้เพื่อป้องกันการโจมตีของรัสเซียค่ะโดยสรุปนะคะก็คือการลงคะแนนเสียงก็ถูกเลื่อนไปนะคะแล้วก็รายละเอียดก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งจากการประกาศนี้นะคะก็คือจะไม่อนุญาตให้มีสัญญาใหม่แล้วก็สัญญาที่มีอยู่แล้วเนี่ยสำหรับน้ำมันรัสเซียนะคะจะต้องยุติลงภายใน 45 วันจากนี้ค่ะในปี 2021 นะคะสหรัฐก็นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียคิดเป็น 3% ของการนำเข้าทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ารวมการนำเข้าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอย่างน้ำมันเตาเป็นต้นนะคะก็จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 8% ของการนำเข้าน้ำมันในปีที่แล้ว ในขณะที่ข้อมูลของการนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียของสหรัฐเนี่ยลดลงเหลือศูนย์นะคะในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะซึ่งเป็นข้อมูลเบื้องต้นจากกระทรวงพลังงานสหรัฐส่วนทางพันธมิตรยุโรปนะคะอย่างเยอรมันเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาโดนผลกระทบเต็มๆซึ่งเขาพึ่งพาน้ำมันรัสเซียเนี่ย 40% แล้วก็หลังจากการประกาศนี้นะคะฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะเดินทางไปพูดคุยกับเวเนซุเอลานะคะในช่วงสุดสัปดาห์พร้อมกับโจไบเดนเนี่ยอาจจะไปซาอุดิอาระเบียนะคะเพื่อพูดคุยถึงการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันค่ะฝ่ายริพับลิกันเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะคะว่าเขาชื่นชมเรื่องของคำประกาศที่โจไบเดนเขาประกาศออกมาแต่ว่าสิ่งที่โจไบเดนควรจะทำตอนนี้มากกว่าก็คือเรื่องของการเริ่มต้นสู่อิสรภาพด้านพลังงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราควรจะแทนที่น้ำมันของรัสเซียด้วยการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นจากสหรัฐ ไม่ใช่น้ำมันจากซาอุดิอาระเบียอิหร่านหรือว่าเวเนซุเอลาค่ะและเวลานี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราต้องเปิดการผลิตพลังงานของอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบคราวนี้เรามาดูเรื่องที่ว่าเราจะผลิตพลังงานมากขึ้นได้อย่างไรก็คือมีการรื้อฟื้นโครงการท่อส่งน้ำมันคีสโตนของบริษัท TC Energy Corp นะคะที่โจไบเดนเนี่ยเขายกเลิกไปเมื่อตอนเดือนมกราคมปีที่แล้วตอนที่เขาเข้ารับตำแหน่งค่ะข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่ายังไม่สายนะคะที่สหรัฐจะกลับมาเปิดโครงการท่อส่งน้ำมันใหม่อีกครั้ง ทางเจสันเคนนี่นายกรัฐมนตรีอัลเบอร์ตาเขาก็บอกว่าในการแถลงข่าวของวันจันทร์นะคะตามวิดีโอที่โพสต์บนเว็บไซต์ของ Global News ของแคนาดาเนี่ย เขาพูดว่าถ้าจะมีการพิจารณาโครงการนี้ใหม่นะคะเราสามารถสร้างได้ภายในไตรมาสแรกของปี 2023 หากว่าฝ่ายบริหารของโจไบเดนเนี่ยสนับสนุนดำเนินการค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยทางโฆษกของ TC Energy Corp เขาก็ตอบรับนะคะว่าโครงการท่อส่ง Keystone เนี่ยถูกยกเลิกและจะไม่ดำเนินการต่อนะคะถึงแม้ว่านักการเมืองของทั้งสองฝั่งชายแดนจะเรียกร้องให้รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ ส่วนเรื่องของการเจรจาที่คุยกับอิหร่านนะคะ ก็อย่างที่บอกไปจากข่าวเมื่อวานนะคะ สรุปก็คือไม่ได้คืบหน้า เพราะว่าเราโดนรัสเซียเรียกร้องให้รับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ว่าจะไม่กระทบต่อการค้าระหว่างรัสเซียและอิหร่าน ส่วนทางโอเปกเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงการผลิต 400,000 บาร์เรลต่อวันอยู่นะคะ และสิ่งที่รัฐบาลเขาดำเนินการไปแล้วก็คือเรื่องของการปล่อยน้ำมันสำรอง 1 มีนาคม 2022 นะคะ กระทรวงพลังงานเขาปล่อยน้ำมันสำรองไป 30 ล้านบาร์เรล แล้วก็ประเทศสมาชิกอื่นๆนะคะ ปล่อยน้ำมันสำรองรวมอีก 30 ล้านบาร์เรล ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีการปล่อยน้ำมันสำรองทั้งหมด 60 ล้านบาร์เรลค่ะ และก่อนจะประกาศปล่อยน้ำมันสำรองของเดือนมีนาคมนะคะ ก่อนหน้านี้เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะสหรัฐก็ปล่อยน้ำมันสำรองไปแล้ว 50 ล้านบาร์เรล ในเรื่องของการปล่อยน้ำมันสำรองนะคะ ก็มีเสียงจาก Ed Hill นะคะ จาก University of Hudson Energy for All ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหลักสูตรเศรษฐศาสตร์พลังงานนะคะ บวกกับจอห์นเฮล CEO ของ Hilcorp นะคะ ผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซ ซึ่งมีความเห็นสอดคล้องกันนะคะ ว่าการที่สหรัฐเนี่ยปล่อยออกมาในระดับ 60 ล้านบาร์เรลเนี่ยยังน้อยเกินไป ซึ่งเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยควรที่จะปล่อยน้ำมันสำรอง 120 ล้านบาร์เรลถึงจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกว่าค่ะ เพราะว่าสหรัฐนะคะใช้น้ำมันอยู่ที่ 15-20 ล้านบาร์เรลต่อวัน ผลิตเองก็ 18.19 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ถ้าเราปล่อยไป 60 ล้านบาร์เรลเท่ากับว่าเรารักษาระดับได้แค่ประมาณ 3 วันคร่าวๆ แต่ว่าถ้าหากจากการผลิตเนี่ยก็ตีไปราวๆอาทิตย์หนึ่งค่ะ สรุปก็คือเขาบอกว่ามันช่วยได้แค่นิดเดียวนะคะ ส่วนทางด้านของ Goldman Sachs นะคะ ออกมาคาดการณ์ว่าโลกเนี่ยอาจจะเจออุปทานพลังงานตกต่ำครั้งใหญ่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ โดยเขาคาดว่าที่เลวร้ายสุดนะคะ อาจจะสูงถึง 200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าในระยะสั้นนะคะ เราอาจจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่ม OPEC กับอิหร่านนะคะ โดยมองว่าตลาดเนี่ยประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปตอนนี้ค่ะ ส่วนรัสเซียนะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเขาขู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงเป็น 2 เท่านะคะ ไปที่ 300 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแน่นอน และจากการคว่ำบาตรเรื่องของน้ำมันแล้วนะคะ เมื่อวันอังคารเนี่ยเขายังมีการเสนอคว่ำบาตรทองคำสำรองของรัสเซียด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ รัสเซียเขาถือครองทองคำสำรองในประมาณ 130,000 ล้านเหรียญนะคะ พร้อมกับรัสเซียก็ใช้ช่องโหว่ของมาตรการคว่ำบาตรครั้งก่อนเนี่ยก็คือฟอกเงินผ่านการซื้อขายทองคำโดยการแฝงตัวเข้ามาเพื่อทำธุรกิจฟอกเงินโดยใช้ประเทศเวเนซุเอลาบังหน้านะคะ แล้วก็ค้าทองคำอยู่ด้านหลัง โดยใช้เงินที่ฟอกแล้วเนี่ยค่ะ อีกทางนะคะยังสามารถขายทองคำสำรองเพื่อหนุนเศรษฐกิจได้ด้วยค่ะ จุดนี้นะคะก็ทำให้วุฒิสมาชิกแองกัสคิงนะคะนักการเมืองอิสระจากรัฐเมน เขากล่าวว่าทองคำจำนวนมหาศาลของรัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในทรัพย์สินไม่กี่แห่งที่เหลืออยู่ที่ปูตินเขาสามารถใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำลงไปอีกได้ โดยในการคว่ำบาตรทองสำรองนะคะ ก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยแยกรัสเซียออกจากวงจรเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็เพิ่มความยากลำบากในการดำเนินการกิจการทางการทหาร โดยสหรัฐก็ยังยืนหยัดในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซียต่อไปค่ะ หลังจากการเจรจาในหัวข้อหลักแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องการเจรจาถึงเงินฉุกเฉินสำหรับยูเครนนะคะ เพื่อเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ความมั่นคงและเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีก 12,000 ล้านเหรียญดอลลาร์แก่ยูเครนค่ะ แล้วก็พันธมิตรในภูมิภาคนะคะ โดยเงินทุนใหม่เนี่ยจะอยู่เหนือกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สหรัฐเราเนี่ยมอบให้ยูเครนไปแล้วในปีที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาปิดที่ข่าวสุดท้ายนะคะ เรื่องของโควิด -19 ก็คือข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานว่าตอนนี้ทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC ออกมาแจ้งเตือนชาวอเมริกันให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฮ่องกงนิวซีแลนด์ค่ะ พร้อมกับเพิ่มรายชื่อ 3 รายชื่อประเทศนี้นะคะ อยู่ในระดับความเสี่ยงระดับ 4 นอกเหนือจากนี้ก็มีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะ เขาระบุว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยถึงแม้ว่าอาการจะไม่รุนแรง แต่ว่ามีหลักฐานชี้ชัดว่ามีภาวะผิดปกติทางสมองค่ะ ในรายละเอียดก็คือมีผู้เข้าร่วมวิจัย 785 คน ซึ่งมีอายุ 51-81 ปีนะคะ มีการสแกนสมอง 2 ครั้ง และในจำนวนนี้เนี่ยมี 401 ราย ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในช่วงระหว่างการสแกนครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 การสแกนครั้งที่ 2 นะคะ ห่างจากครั้งแรกโดยเฉลี่ย 141 วันค่ะ และสิ่งที่เขาเห็นได้ชัดจากการวิจัยนี้นะคะ ก็มาจากการถ่ายภาพสมองแบบลิมบิกนะคะ เขาบอกว่าในเซลล์สมองเกิดความผิดปกติสูงขึ้น เนื้อสมองหดตัวลงนะคะ โดยจะมีสสารสีเทาในส่วนที่ควบคุมการแสดงอารมณ์ ความจำ ความรู้สึก และทำลายเนื้อสมองที่ควบคุมการรับกลิ่นด้วยค่ะ ซึ่งเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะนี้เนี่ยจริงๆมันเหมือนกับอาการสมองของคนในกลุ่มที่มีอายุมากขึ้นนะคะ จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อีกทางนะคะ ผู้เข้าร่วมวิจัยก็ยังมีภาวะของการทำงานของสมองส่วนควบคุมความคิด อารมณ์ พฤติกรรมแย่ลงไปด้วยนะคะ และขนาดของสมองเนี่ยก็ยังหดตัวลงเฉลี่ย 0.2 ถึง 2% ถึงแม้ว่าการติดเชื้อโควิดแบบอาการจะไม่รุนแรงค่ะ สำหรับบางรายนะคะ จะมีภาวะสมองล้า ขาดสมาธิ ความจำสั้น โดยทั้งหมดนี้นะคะ ก็ยังพบว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้รับการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ติดโควิด -19 เช่นเดียวกันค่ะ และการวิจัยนี้นะคะ ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Nature นะคะ การศึกษาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่โควิด -19 สายพันธุ์อัลฟาระบาดหนักในอังกฤษ ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้ารวมอยู่ในกลุ่มผู้ร่วมการวิจัยครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะ และทั้งหมดก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ